สวัสดีครับ EP ที่ 20 พบกับผมโหน่งนำไทย EP นี้สายเครื่องรางโดยเฉพาะคอตะกรุดนะครับ ไม่ควรพลาด วันนี้ผมมีตะกรุดอจินตรัยมหาระงับภัยพิบัติมาแบ่งปัน 2 แบบ มีอะไรที่น่าติดตามน่าสนใจเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ มาครับ อย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ว่า EP นี้มีของดีราคาถูกมาแบ่งปันกันนะครับ นั่นก็คือตะกรุดมหาระงับภัยพิบัตินะครับ นี่นะครับ เรียกตะกรุดมหาระงับภัยพิบัตินะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ เนื้อทองฝาบาท ม้วนหนาๆนะครับ นี่ มีโค้ดนะครับ ต่อโค้ดหัวท้ายนะครับ แล้วก็มีหมายเลขกำกับ มีหมายเลขกำกับทุกดอกนะครับ ข้างนอกมีจานมือนะครับ ข้างนอกมีจานมือด้วยนะครับ นะ นี่นะครับ ถ้าลงกล้องส่องจะเห็นชัดเจนนะครับ หัวท้ายนะครับ อุดด้วยชันโรงนะครับ อุดด้วยชันโรงอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ตอกปิดด้วยไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้มงคลนะครับ เปิดแบ่งปันความยาว 3 นิ้วนะครับ ความยาว 3 นิ้ว เปิดแบ่งปันกันที่นะครับ ดอกละ 1,200 บาทนะครับ นี่นะ ความยาว 3 นิ้วนะครับ เปิดแบ่งปันกันที่ 1,200 บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ รับประกันแท้ให้ด้วยนะครับ ผมโหน่งนำไทยรับประกันแท้ให้นะครับ เก๊ยินดีคืนเต็มนะครับ เรียกว่าตะกรุดอจินตรัยมหาระงับภัยพิบัตินะครับ แล้วก็ตามมาด้วยตะกรุดดอกเล็กๆนะครับ ถักเชือกพอกผงลงรักแท้นะครับ ความยาวประมาณ 4 เซนติเมตรนะครับ ความยาวประมาณ 4 เซนติเมตร นี่นะ 4 เซน 4 เซนนิดๆนะครับ นะครับ งานถักงานมือนะครับ นี่นะครับ จะเป็นตะกรุดถักด้วยเชือกหุ้มพอกผงลงรักนะครับ ความยาวประมาณ 4 เซนติเมตร เปิดแบ่งปันราคาเท่ากันครับ ดอกละ 1,200 บาท จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศสำหรับคอตะกรุดนะครับ ไม่ควรพลาดชุดนี้ใช้แล้วเกิดฤทธิ์เกิดเดชเห็นผลแน่นอนนะครับ กับตะกรุดอจินไตยมหาระงับภัยพิบัติของหลวงปู่ละมัย ฐิตมโนนะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้ที่ @ldv3032n มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ตัว A กลมๆนะครับ @ldv3032n หรือจะโทรสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-174-6959 081-174-6959 กับผมโหน่งนำไทยยินดีรับใช้ให้บริการทุกคนทุกท่านนะครับ ก่อนจากกันขออำนาจบุญบารมีของหลวงปู่ละมัย ฐิตมโน ช่วยดลบันดาลให้พี่สาวพี่ชายทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลใหญ่ๆ ไม่เจ็บไม่จนแคล้วคลาดปลอดภัย เอาไว้ติดตามกันใน EP หน้า EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ